สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ วันนี้พามาตีผึ้งนะครับ รังที่มาเจอไว้กับพรานต้นนะครับ <laughs> ไปดูกันนะครับ อยู่บนต้นยูคาครับ ผมไม่รู้ว่าจะพอดีหรือเปล่านะครับ ต้อง ไปลุ้นเอานะครับพี่น้องครับ นั่นนะครับผึ้งนะครับ เดี๋ยวลองดูครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับรังไม่ใหญ่หรอกนะครับ แต่ก็ พอประมาณนะครับ น่าจะได้ลุ้นอยู่นะครับ เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องหนุ่มบ้านโคกครับ เดี๋ยวไปดูผึ้งข้างบนนะครับพี่น้องครับ ไปครับ พรานต้นตอกทอยขึ้นไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าผึ้งจะเป็นยังไงนะครับ แต่แกจุดครบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับพี่น้องครับข้างบนครับ เดี๋ยวค่อยตามขึ้นไปนะครับ มา ตามพรานต้นขึ้นมานะครับ
แต่มีดมันนำหมด
มีด เอาลืมมีดครับ <laughs> เดี๋ยวลงไปเอามีดก่อนครับพี่น้องครับ ขึ้นอีกรอบครับพี่น้อง ลืมมีดครับ มีดนี่ก็ไม่ใช่มีดอะไรนะครับ มีดใหญ่นี่ครับ ลืมเอามีดเล็กมานะครับ มีดที่จะตัดผึ้งนะครับ ต้องใช้มีดใหญ่ครับ ชีวิตครับ โอ้นั่นนะครับ ผมมีดห้อยนี่นะครับพรานต้นครับ ได้ไหมครับ นั่นนะครับผึ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปกิ่งนี้ไปนั่งถ่ายตรงนั้นนะครับ
หายแล้ว
ร้างเลยครับ โอ้ข้างหลังพอได้อยู่ครับตัวอ่อนครับ ใช้ได้อยู่นะครับ นั่นนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขึ้นไปตรงนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวหาที่นั่งตั้งกล้องสักครู่นะครับ นี่นะครับรังผึ้งนะครับก็โอ้ตอนแรกนึกว่าอ่อนเต็มนะครับแต่ก็พอได้ตัวอ่อนนะครับพี่น้องครับ หัวน้ำมีเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวให้พรานต้นตัดนะครับดูมีดตัดนะครับ ลืมครับ จัดเลยครับ จะไกลหน่อยนะครับ เอาอีกแล้วครับ คนหมานนะครับ ได้ทุกรัง โอ้โห มีดตัดผึ้ง เกสรครับ โอเคครับวางไว้ข้างบนก่อนนะครับ หัวน้ำมีนิดเดียวนะครับ นั่นนะครับ ตรงกลางไม่เอาก็ได้นะครับพานต้นครับ ถ้ามันดำนะครับ ตรงขอบนี่เหมือนกันนะครับ ไกลหน่อยนะครับผมอยู่อีกต้นนะครับ นี่นะครับ มีดก็จำเป็นนะครับ โอเคครับหัวน้ำครับโอ้สีสวยครับก้อนเล็กๆได้ประมาณสัก
ขีดครับ
1 ขีด โอเคครับ ใส่ถุงสะอาดนะครับ ต้นได้กี่แม่แล้วครับ
ตรงครับ
2แล้วนะครับ มีการขว้างผึ้งมาทางนี้ด้วยนะครับ จับดีๆนะครับ สูงอยู่นะครับ มาด้วยกันต้องเจอด้วยกันครับ อู้เอามือลูบก็ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ไปครับ
มันจะต่อยมือ
เอาครับเอาครับเอาข้างล่างนี่ครับก่อนครับ
นี่สาวน้อยไม่มาด้วยนะครับ
<laughs> บัดเจหนุ่ม ควรช่วยก่อนนะครับ เอาอีกแล้ว มีด โอ้ได้อยู่ครับตัวอ่อนครับโอเคครับใส่ถุงครับ เห็นร่วงนะครับมีดนะครับ เอาควันช่วย
ขอควันนะครับควัน
ใส่ถุงครับ จับดีๆนะครับ
ขอควันนะครับ
เอาครับ
เต็มหัวผมเลยครับ
โอเคครับ ต่อไปครับ โอเคครับใส่ถุงครับโอ้โห พอได้ตัวอ่อนนะครับพี่น้องครับ แต่ว่า น้ำไม่ค่อยแจ่มนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะครับไปอัปเดตข้อมูลนะครับเอ้ยไปอัปเดตผลงานครับ รังตรงนั้นไม่เอานะครับปล่อยไว้นะครับเพราะมันค่อนข้างที่จะ
ไอ้ ขอควันเนาะ
แก่นะครับ
ขอควันเต็มเลย
เดี๋ยวควันช่วยพานต้นก่อนนะครับ เจอกันข้างล่างครับพี่น้องครับไปครับ ลงมาแล้วนะครับพรานต้นกำลัง ถอนทอยตามลงมาครับ ได้หลายตัวอยู่นะครับ วันนี้นะครับพรานต้นนะครับ สายหมานครับ รังไหนรังนั้นนะครับ <laughs> ใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบครับ เอาห้อยทอยข้างล่างก็ได้ครับที่ตีนเหยียบครับ มาอัปเดตผลงานครับพี่น้องครับ พอได้ตัวอ่อนนะครับก็ ใช้ได้อยู่นะครับตัวอ่อนนะครับก็ถือว่าสวยนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนหัวน้ำ นิดเดียวครับก็ต้องรีบหน่อยครับเพราะว่าผึ้งมันต่อยพรานต้นครับไม่รู้ผิดอะไรกันมากมายหรือเปล่านะครับผิดใจกันมาแต่ปางไหนต่อยทุกรังครับคลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องหนุ่มบ้านโคกครับมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ